จะช้า
ครับ FC
พอมีบ้าง
คลิปนี้ก็
ถ้ามีโอกาสก็น่าจะไปขออยู่นะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ไปส่งของครับ
น่าจะทำอะไรกันไว้แหละ ถึงได้ไปที่นั่น
ไปนำบ่ ไปก็เตรียมตัว
บ่ดนดอก แต่ว่ามื้อนั้นนะหั่น คือไปวัดอันเขาถ้ำพระก่อนจังว่า
ถ้ำเสือมันไปวัดน่ะ
เออ เขาถ้ำเสือ จนบ่ายอยู่แล้วจังไป บัดนี้ออกจากวัดนั้นแล้วค่อยไปนะ
ใกล้ๆ ถ้ำเสือนั่นนะ แถวเดียวกัน
ว่าสิไปให้ได้สามวัดมันบ่ได้
โอ้ย คันน้าไปเที่ยวเนี่ย น้องอ้อมจะไปถามมื้อเวลาเด้อ มื้อหนึ่งนั่นแหละ เต็มมื้อ มืดตึ๊บ
บ่ได้เข้าบ้านง่ายละไปนาน มื้อนั้นก็ไปกลับมาเข้าบ้าน 6 ทุ่มบ่พอ มากินข้าว เอามากินข้าวอยู่นี่ มากินอันหมูกระทะอยู่อัน ไอ้
โอ้ มันก็เลยโดน
อยู่อันสายยายลักเนี่ย
เออ สายยายลัก
ว่าจะรีบไปไหน
นั่งกินไปเรื่อยๆ อันนี้เขาร้านหมูกระทะก็ต่ำกว่า 3-4 ชั่วโมงแล้ว
เออ
นั่งไปเรื่อยๆ แล้ว
เอ้า คือว่าเฮ็ดเมื่อวานนี่ มันคือล่มแล้ว ขี้ร้ายแท้
อิหยัง
พอบอกมันซื้อเดี๋ยวพวกเนี้ย เฮ็ดขี้ร้ายบ่อนเทปยางเมื่อวานนี่
แม่นบ่นี่
เออ พวกเนี้ย เฮ็ดน่าเกลียดบ่
เออ รถอิหยัง
เป็นไงล่ะบัดนี้ เป็นไงเบิ่งพุ่นน่ะ มา เขาเฮ็ดได้แล้วก็ไปเจาะ
แต่ว่าทำช่วงหน้าฝนนั้นเหนื่อยนะ ไม่ค่อยได้
เป็นตาอายให้เว้ยเนาะ เฮ็ดสีมาง่ายมือมาล้าง เป็นไงล่ะ นี่เห็นบ่ เฮ็ดอีกแล้ว เห็นบ่
ลงไปละเครื่อง
เออ เห็นบ่ แล้วก็ราดยางใส่อีก เละอีก บ่เหลือ เมืองไทยเป็นเสือ
มันบ่แน่น
เออ บดอัดบ่แน่นเหรอ มาง่ายอ่ะ คันเอารถใหญ่มาบดอัดก็เปลืองเงินเจ้าของ กำไรหน่อย เอารถน้อยๆ นี่ล่ะ มันค่อยคัก ค่อยเป็นความไรหลาย
นี่ที่ไหนเนี่ย
ฮะ
บางบอนเหรอ
โพแจ้
นี่กรุงเทพฯ เหรอ
เข้าเขตกรุงเทพฯ แล้ว โพแจ้ อันนี้เขตโพ วัดโพแจ้
ข้างหน้านี่
วัดโพแจ้ อ๋อ เสียงร้องเพลงครับ เออ แต่คนอ่ะ เออ จัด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  ดีตาแท้ถึงจังหวะคุณแล้วเนาะ
เจ๊
ช่วงหน้าหนาวนี่แล้วเป็นตาไปเที่ยว ไปเที่ยวไสก็ไปเที่ยวเนาะ ปลายฝนต้นหนาวนี่แหละ ไปเที่ยวไสก็สบาย บ่คือไปหน้าร้อน ไปนำวัดนำหยังนี่สบายขนาด
งาม
อากาศเฮาก็แบบว่าทั้งแบบอันนี้นะ บ่ร้อนแฮง
เออ
น้าสิได้ไปบ่ คาเฮ็ดเฮือน
ปีนี้ว่าไปแล้ว ปีหน้า
ไปแล้ว
ปีหน้าก็
บ้านน้าหลอด บ้านน้าดอนหม่องเที่ยวหลาย
เออ หม่องเที่ยวหลายเยอะ
เป็นหม่องขึ้น หม่องเป็นหม่องท่องเที่ยวเนาะ
สถานที่ตำนานทั้งนั้น
น้าไปเที่ยวเหนือบ่ยากแล้วน้าวันนี้ กะว่าฟังหางเสียงว่า ต้นอยู่ไหน อยู่พะเยา พวกน้าก็สิขี่เครื่องบินโลดแล้ว ลงพะเยา ลงเชียงใหม่พุ้นแหล้ว
ไปขึ้นอยู่ไสน้าหลอดนะ
ฮะ สกลนคร อุดร คันไปเชียงราย คันไปเชียงใหม่อะ
ไปขึ้นจากอุดร
คืออุดร ลงเชียงใหม่เลย
จากบ้านฮอดอุดรจักชั่วโมง
ฮะ
จาก
สิไปไส
ฮอดอุดรจักชั่วโมง หมายถึงว่าสิไปขึ้นเครื่องนะ
โอ้ พูดถึงว่าฮอด
ขี่รถจักชั่วโมงฮอดอันอุดร
จากบึงกาฬไปอุดร
เจ้าจากบึงกาฬ คันขี่ตามปกติ อันถ้าไปสกลก็ชั่วโมงนี่ละ ชั่วโมงกว่าละ อุดรกับสกลก็พอๆ กัน
ก็บ่ไกลเนาะ
ชั่วโมงกว่า
ไปขึ้นเครื่องไปฮอดเลย
กะทางอัน 100 กิโลนึงอะเนาะ
เขาว่าเขาสิพาไปอันอยู่นั่น นั่นสิไปฝึกออกกำลังกายใหม่ก่อน
ดอยสุเทพ
ดอยสุเทพ
โอ้โห สิไปปีนเขา
ก็ว่าเขาอยู่พะเยา น้าก็สิเลี้ยวขี่เครื่องบินไปเลยหั่นนะ
เขาบ่อยากเชื่อดอก เพราะว่าเขาพาไปแล้ว น้าไปบ่สุด น้าอยากกลับบ้านมื้อนั้น
เออ ไปชวนเขากลับติ
เออ ย่างบ่ได้
ไหน
เขาจ่มเลย
เด็กน้อยอยากไปเที่ยวต่อ ผู้เฒ่าอยากกลับบ้านติ
เออ
เขาจะพากันไปขี่บอลลูนพุ้นเขาว่า
ดอยสุเทพ
วันนั้นไปเชียงรายวันนั้นน่ะ ไปแม่สาย ไปถึงแม่สายนั่นอยู่ชายแดนเลยนะ ก็ด่านที่น้ำท่วมนี่แหละ
ไปทำอะไรอ่ะ เที่ยว
ไปเที่ยวไง มันเป็นของหนีภาษีเยอะตรงนั้นน่ะ
ไป ปะปะ
ของหนีภาษีเยอะ
ของถูก
มันดึกๆ มาแม่
น้ำท่วมแล้วมองเข้าไปนะ
นอนละ
เรียบร้อยแล้ว น้ำท่วม
เละตุ้มเป๊ะเลยวะ เบิ่งในคลิป
จะว่าไปจะอยู่กันยังไงเนาะ ท่วมขนาดนั้น
โอ้
แล้วปีหน้าจะเป็นยังไง ถ้าท่วมอย่างนี้นะ มันต้องหามาตรการ โอ้โห
ขนาดของเราพังนิดๆ หน่อย
มีหม่องท่วมบ่ติ
ๆ ของเราพังนิดหน่อยยังเสียดายเลย อันนี้เขา
โตบ้าน
พังทั้งบ้านเลย
ท่วม แต่ว่าบ้านรอบๆ นะเขาท่วม แต่ว่าปีนี้บ่ท่วม ถามแล้ว บ้านน้าน่ะ รอบๆ ข้างน่ะบ่ท่วมจักบ้าน แต่ในตัวหมู่บ้านที่น้าอยู่น่ะบ่ท่วมจักเทื่อ น้ำท่วมหนักปานใดก็บ่เคยท่วม มันอยู่สูง แต่ว่าบ้านข้างรอบๆ นะหั่นเขาท่วม จนได้ขี่เรือพุ้นแล้ว สิไปไสนะ
ขี่เรือ
มันลงมาจากภูเขานะน้ำ
น้ำโขง น้ำโขงดัน
โอ้
บ้านน้าไม่มี ไม่มีเขา
ต่ำก็ท่วม
น้ำโขงดัน แล้วก็บ้านน้ามันติดแม่น้ำมันในอะไรนะ แม่สงครามไง สงครามก็เลยตกโขงเนาะ <coughs> แม่น้ำสงครามมันใหญ่นะ
ตัวในหมู่บ้านน่ะไม่ท่วม แต่หมู่บ้านข้างๆ น่ะท่วม
ครึ่งของโขงเลยนะแม่น้ำสงคราม
โชคดีนะ ท่วมก็ท่วมไม่ธรรมดา โอ้โห เกือบหลังคา
ถ้าน้ำท่วมจริงๆ อะ ยุน้ำอะนะ ทำเป็นตึกเลยเนาะ บ้านอะ
บ้าน
ถ้าเป็นตังค์นะ
บ้านคนรวยนะ เอ็มถ่ายรูปแลมโบกินี่คัน 20 ล้านนะ เปิดโคลนเต็มเลย
เขาว่าห้ามติดเครื่องนะ รถนะ เขาบอกประกาศแล้วนะ
น้ำท่วมมาแล้ว
รถน้ำท่วมเนี่ยห้ามติดเครื่อง ถ้าประกบประกันเราห้ามติดเด็ดขาด เขาบอกเลย ถ้าไม่ติดเครื่องไม่เสียหายนะเนี่ย รถเนี่ย
อ๋อ เหรอ
แค่รื้อพรมรื้ออะไรมาตากมาเช็ดไม่เฉย เครื่องก็แล้วรื้อออกมาแค่ไอ้กรองเกิงเฉย แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่แค่นั้นน่ะ
เหรอ
รื้อมา ก็คือยกเครื่องอ่ะ คือเอามาเครื่องมาทำความสะอาดใหม่เฉย ไม่เสียหาย ถ้าติดเครื่องอะเสียหาย แหวนเบิร์นกระดุงกระเดื่อง ไอ้ชาร์จเชิฟไปหมดแหละ ถ้าติดเครื่องอะ
เข้าไปตามท่อ
ฮะ น้ำไหลเข้าไปมันเป็นสนิมเป็นอะไร มันล็อกไม่หมุนไงทีนี้ ถ้าเราไม่ติดเครื่องนะ รื้อเครื่องเลย ถอดเครื่องรื้อเลย แค่พูดถึงว่าซ่อมบำรุงอ่ะ นั่นแหละ ง่ายๆ ไม่ต้องเสียค่าอะไร เสียค่าช่างแค่ปัดฉีสีวันเฉยๆ เครื่องก็ผ่าใหม่แล้วก็ทำความสะอาดใหม่แค่นั้นแหละ เยอะง่ายๆ เขาว่าถูกกว่าอีก ถ้าใครติดเครื่องนะจบเลยงานนี้ ได้เปลี่ยนเครื่องใหม่เลยแหละ <coughs> ห้ามติดเครื่อง <coughs> อย่าติดเครื่อง
ไอ้น้ำบางทีก็ไม่เท่าไหร่ ถ้ามันมีโคลนมีอะไร
มีโคลนเข้าไปด้วยนั่นแหละ เขาถึงห้ามติด แล้วมันเข้าไปถึงขนาดไหนเราก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะ ต้องเอาเครื่องมารื้อออก กรองเกิงเนี่ยรื้อออกให้หมด เปลี่ยนใหม่ คือล้างชุดใหญ่เลยแหละ
เอาแค่แปดเด้อพ่อ อย่าเกินนะ
คลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับผม FC คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องดอน แฟมิลี่นะครับ สวัสดีครับ